สวัสดีค่ะ สุดสัปดาห์นี้ ครอบครัวของเราพากันไปเที่ยวพักผ่อนที่น้ำหนาวอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะไปครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ไปทีไรก็ไม่เคยเบื่อค่ะ มาลุ้นกันนะว่าเราจะไปไหน
ว่าไง อันนี้คือพนักงานต้อนรับใช่ไหม โอ้ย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  โอ้ อูอูมาต้อนรับ มาต้อนรับ น้องมาต้อนรับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้จะเอาอะไรให้กินน่ะ อายุยุยุอายุยุอ่ะ เออ เอาไหมนะ ตัวเองอ่ะ อยู่ไกลๆอ่ะ ไม่กล้าเข้ามา เอาไหม อ่ะ ไปไป อ่ะ โอ้ มาต้อนรับก็เลยเอาขนมให้ พนักงานต้อนรับ อ้วนอัวมากเลยพนักงานต้อนรับ ไงไงไงยิ้มเก่งนะคนเนี้ย ดูยิ้ม ยิ้มตลอด กินขนมไปแล้ว3ชิ้นพอแล้ว คุณพ่อจอง เดอะแกรนด์โฮมสเตย์เอาไว้นะคะ ก็ถึงวันแล้วก็เดินทางกันมาค่ะ มีเจ้าตัวน้อยสี่ขา 2ตัวมาต้อนรับนะคะ มาขอขนมกินค่ะ น้องน่ารักนะคะ เป็นกันเองใจดีค่ะ เราก็ชอบหมาด้วยนะคะ เก็บของเข้าที่พักค่ะ บ้านน่ารักนะคะ บ้านพักคือแบบ มีประมาณ3หลัง แล้วก็ดูวิวค่ะ มองทะลุจากประตูไปที่หน้าต่างนะ ตรงหน้าต่างนั้นน่ะ คือเป็นเหมือนกรอบรูปเลยอะ คือเราเห็นแล้วเราแบบว้าวมากเลยอะ ห้องก็กระทัดรัดนะคะ อยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกอะสบายค่ะ สะอาดสะอ้านดูวิวอะ คือดีงามมากอะค่ะ อุ้ยชอบหน้าต่างตรงเตียงนอนอะ มาทางนี้คือห้องน้ำนะจ๊ะ ตรงนี้คือห้องน้ำ หอม ห้องน้ำหอม โอ้โห ดูวิว จึ้ง อุ้ยถ้าพรุ่งนี้เช้ามีหมอกนะ คือแบบ สุดๆเลย
ใช่
อันนี้นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ ก็ยังบรรยากาศดีนะคะ นี่ถ่ายจากระเบียงหลังห้องนะ คือ เราค่อนข้างชอบที่นี่นะคะ ราคาก็น่ารัก บรรยากาศก็น่ารัก เจ้าของก็น่ารักค่ะ น่ารักไปหมด พวกเราก็สั่งหมูทะมานั่งกิน ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศมันให้ไม่กินไม่ได้ค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 14 องศานะคะ นั่งชมวิวรอหมูกระทะนะคะ ฟังเทศน์ไปด้วยค่ะ ในหมู่บ้านมีงานนะคะ บรรยากาศคือประทับใจจริงๆนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนมาค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ มีไฟให้ผิงอุ่นๆก็ดีอะเนาะ ตะวันยอแสงนะคะ ไม่ได้อยู่ที่สวนเรานะคะ วันนี้เรามาชมตะวันยอแสงที่น้ำหนาวค่ะ ดูพระจันทร์ค่ะ สวยงามมาก ฟังเทศน์ไปด้วยนะคะ และแล้วหมูกระทะเราก็ได้ที่ค่ะ ลงมือเลย บรรยากาศได้มากนะคะ ที่นั่งทานน่ะคือดีมากเลย บ้านพักก็ อยู่กันเงียบนะคะ แต่ละคนที่มาพักก็น่ารัก ก็ไม่มีใครเสียงดังรบกวนกันนะคะ คือดีงามทุกอย่างค่ะ ไม่มีที่ตินะคะ
ไม่รู้เอาไปกินเลยของหนูอะถูกแล้ว
แล้วเราประทับใจเจ้าของเขาด้วยนะ เจ้าของเขาน่ารักมาก เป็นกันเองนะคะ ดูแลดีค่ะ ดูสิ กินหมูทะชมจันทร์ไปด้วยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่หลับฝันดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้เราตื่นเช้าที่ เดอะแกนด์โฮมสเตย์น้ำหนาวนะคะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศอุณหภูมิน่าจะประมาณ 12 องศานะคะ ตอนเช้า ก็หนาวอยู่นะสำหรับเรานะคะ แต่สำหรับคนที่นี่เขาก็บอกว่า วันนี้ถือว่าไม่หนาวมากนะคะ มีบางวัน 8 องศานะคะ มาดื่มด่ำบรรยากาศยามเช้าช่วงพระอาทิตย์ขึ้น ชมตะวันทอแสงไปด้วยกันค่ะ ทุกครั้งที่ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เราถ่ายคลิปไว้เนี่ย เราจะชอบฟังเสียงธรรมชาติในที่นั้นๆที่เราไปนะคะ อย่างที่นี่เขาจะมีจุดเด่นคือ เหมือนเราได้อยู่ใกล้กับชุมชนหมู่บ้านของชาวบ้านที่นี่อะค่ะ ซึ่ง เราจะเห็นว่าจะมีเสียงพระเทศน์นะคะ ช่วงเย็นที่ข้างในหมู่บ้านก็มีงาน แล้วก็ตอนเช้านะคะ เสียงนก เสียงไก่ขัน เสียง ผู้นำหมู่บ้านประกาศเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบเก็บชอบถ่ายนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหม มันเป็นความทรงจำที่ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย เรามาในที่ตรงนี้ คนที่นี่เขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ เราชอบกรอบรูปตรงนี้มากเลยอะ คือมันเป็นกรอบรูปที่ว้าวจริงๆนะ อันนี้อยากให้ดูความน่ารักของเจ้าของบ้านพักอะนะคะ แกเอามะละกอมาฝากค่ะ บอกว่าเอากลับไปทานที่บ้านนะ โห ประทับใจน่ารักมากเลยค่ะ หอบกลับมาสารคามนะคะ มาทานที่บ้านจริงๆ เช้านี้อาหารเช้า ที่ โฮมสเตย์นะคะ เราก็สั่งค่ะ แกทำน่าทานนะคะ แกทำเองนะ เจ้าของโฮมสเตย์ทำเองน่ารักมาก แล้วก็ จะบอกว่าอร่อยมาก ประทับใจไปหมดนะคะ ไม่มีที่ติเลยสำหรับที่พักตรงนี้นะคะ อยากให้ใครที่ จะมาเที่ยวน้ำหนาวเมืองรองที่บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ต้องการพักผ่อนเนี่ย แนะนำเลยนะคะ น้ำหนาวแล้วก็แนะนำเลย The Grand Homestay นะคะ น่ารักแล้วก็ดีไปหมดอะ ไม่ตินะคะ เต็ม10ไม่หักเลยนะคะ ให้เต็มค่ะ อาหารเช้ากับบรรยากาศวิวสวยๆนะคะ ที่เดิมที่เรานั่งกินหมูทะเมื่อคืนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าก็สดชื่นสดใสไปในแบบของยามเช้านะคะ ก่อนเช็คเอาท์ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เพราะว่า เราชอบเนาะ จนจะกลับแล้ว ก็มีคนมารอส่ง มารอส่งหรือมาอ้อนขอขนม <laughs> ไปไหม วันมาก็ขอ วันจะกลับก็ขอ
แล้วมันแก่ยังไงวะเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ ดู
มันแข็ง
ได้อยู่ ให้ตัวนี้ด้วยสิ เจ้าขาว
แล้ว
<laughs> โดนดัก <laughs> เป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือ คุณพ่อจะพาแวะทานกาแฟน้ำหวานที่ฮิลบิลลี่ ฟาร์ม คิดว่าน่าจะจำชื่อไม่ผิดนะฮิลบิลลี่ฟาร์ม ตรงนี้ก็โอ้โหวิวหลักล้านเหมือนกันนะ เราไม่ได้พักที่นี่แต่ว่าเรามาแวะทานกาแฟที่นี่นะคะ คุณพ่อได้กาแฟนะคะ ส่วนแม่ลูกเราก็ได้โกโก้คนละแก้วนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพมาเยอะเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ที่นี่ก็มีอาหาร มีกาแฟ มีอะไรน้ำหวานให้เราสั่งทานได้เยอะแยะเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่เช็คอินของที่นี่นะคะ ใครที่มาน้ำหนาวก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ ดื่มด่ำบรรยากาศที่นี่หนำใจแล้ว เดี๋ยวเราไปที่แคนยอนน้ำหนาวต่อค่ะ ดูวิวที่นี่ค่ะ ว้าวจึ้งมาก เราถ่ายที่นงรักรีสอร์ทนะคะ ก็เปิด GPS จะไปน้ำตกตาดใหญ่ แต่มันพาเข้ามานะคะ มาเจอคุณตาก็ขออนุญาตคุณตาเข้ามา คุณตาก็บอกเดินเข้ามาข้างในเลยนะคะ แล้วก็เดินมาแล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศวิวที่นี่นะคะ เดินเข้ามาตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกละ แล้วก็อากาศเย็น เริ่มเย็น แต่น้ำตกอยู่ไหนนะ จะหาเจอไหม ขับไปขับมามาเจอที่พักตัวเองเมื่อคืนนะคะ เห็นไหมคะ ซูมเข้าไปอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ที่เรานอนเมื่อคืน ก็เลยถ่ายคลิปไว้นะคะ
ต้องหาแคนยอนอยู่แต่ให้แม่ถ่าย
เจอทุ่งดอกไม้สีขาวสวยก็ถ่ายนะคะ ชอบถ่ายค่ะ จากนั้นเราก็ มุ่งหน้าไปแคนยอนน้ำหนาวละกันนะคะ เดี๋ยวน้ำตกตาดใหญ่เอาไว้ก่อนเนาะ เราหาไม่เจอตอนนี้นะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปเหมือนเขานั่นแหละพ่อ
มาถึงแล้วค่ะแคนยอนน้ำหนาว
เปิดเมื่อเช้านี้ เลี้ยวซ้าย
โอ้โห เห็นวิวแล้วก็ ว้าวอีกแล้วนะคะ ว้าวทุกที่ที่ไปเลยค่ะ
โรงงาน
ดูสิคะ ฟูจิเมืองไทยค่ะ สวยมาก ถ่ายจากมุมนี้หรือเปล่านะที่เรียกว่าแคนยอนน้ำหนาวสวยมากเลยค่ะ
ตรงนี้ผม
อะไรหลายช็อต แคนยอนน้ำหนาวภูเขาไฟฟูจิอยู่ข้างหลัง ตรงนี้เรากำลังเหมาเลยนะ ไม่มีคนอื่นเลยไม่ค่อยมีคนมา
อย่างเงี้ย พอละ <laughs> มันจะหลอกกัน
สำหรับคลิปนี้ขอตัดเป็น EP แรกนะคะ เพราะว่าถ้าตัดทั้งหมดที่เราไปกลัวว่ามันจะยาวไปนะคะ ก็เลย สำหรับคลิปนี้จะเป็น EP แรกก็จะเป็นแนะนำที่พัก The Grand Homestay นะคะ ที่เช็คอิน Hillbilly Farm แล้วก็แคนยอนน้ำหนาวนะคะ ถ้าใครมาก็อยากแนะนำให้มาที่นี่นะคะ เพราะว่าวิวสวยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปน้ำตกตาดใหญ่นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมนะคะ สนุกมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ